ออกมาแล้วครับหนึ่งขบวนวันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับที่สถานีกลางบางซื่อ ข้างบนนั้นเป็นรถสายสีแดงครับ Alsthom สี่หนึ่งศูนย์เก้าผ่านเราไปแล้วโอ้โหเสียงเบรกลั่นมาก แสบหูเลยครับ นี่คือขบวนอุบลราชธานีกรุงเทพ หนึ่งสามหกครับ เปลี่ยนหัวรถจักรเรียบร้อยแล้ว กำลังเดินทางไปครับ มุ่งหน้า สถานีกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพง ปกติขบวนนี้ก็จะมาจอดเปลี่ยนหัวรถจักรที่ ชุมทางบางซื่อนะครับ แล้วก็ค่อยทำขบวนเข้าไปที่ สถานีกรุงเทพ ตอนนี้ก็ไปแล้วครับนี่ยามเย็นแล้วนะครับ ส่วนตัวสถานีนี้นะจุดตัดตรงนี้นะครับเริ่ม สร้างป้อมนะฮะเป็นซุ้มนะครับซุ้ม มี ท่อมีถังมีอะไรมา ตั้งเรียบร้อยแต่ว่า ยังไม่เห็นไม้กั้นลงนะครับ ยังไม่มีอะไรมาวางที่จะพอจะเป็นไม้กั้นให้เปิดใช้ทางได้ ก็ใช้อย่างนี้กันไปก่อนวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับจบการรายงานเพียงเท่านี้ก่อน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ